ในส่วนของค่าใช้จ่าย ในส่วนของ run-in เนี่ยมันก็จะมี ให้เราเลือกนะครับว่าจะใช้น้ำมันเกรดอะไรก็คือจะมีเกรดอะไรนะกึ่งสังเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์แท้นะในส่วนของผมเนี่ยผมจัดเป็นตัวสังเคราะห์แท้นะครับ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ART KUNYUNG 650R นะครับเพื่อนๆก็วันนี้จะมาทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการแนะนำการเช็คระยะ รันอิน นะครับก็คือ 1,000 กิโลแรกนะครับว่า เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างแล้วก็ขั้นตอนการดำเนินงานการติดต่อศูนย์อะไรเงี้ย จะต้องทำยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำภายในคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆโอเคระดับแรกนะครับสำหรับ หลังจากออกรถมาเนาะมันก็จะมีระยะ ให้เข้าไปทำการเขาเรียกว่า service นะครับสำหรับ ในช่วงของระยะ 1,000 6,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ในส่วนของ run-in เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 1,000 กิโลนะครับก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพื่ออะไรก็คือเพื่อ อย่างเช่นสมมุติเครื่องเราเงี้ยครับประกอบมาใหม่ๆเนาะมันก็จะมีเกี่ยวกับพวก เขาเรียกอะไรพวกชิ้นส่วนที่มันยังใหม่อยู่ภายในเครื่องเงี้ย พอเวลาของใหม่เงี้ยพอมันขยับเขยื้อนไปมันหมุนมันอะไรเงี้ยมันก็จะมีเกี่ยวกับพวก เขาเรียกอะไรเป็นเศษตะกอนของขี้เหล็กพวกอะไรของข้างในนะครับเพื่อนนี้ ก็เลยจำเป็นต้อง 1,000 กิโลเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องรีบไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแต่สำหรับ
Okay.
เพื่อนๆท่านใด เจอในกรณีที่ว่า เกิน 1,000 โลแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ไปถ่ายนะ ก็ ผมแนะนำนะครับจะไม่ให้เกิน 1,300 กิโลนะครับเพื่อนก็คือไม่ให้เกินนี้ถ้าเกินนี้อาจจะ มีความเสี่ยงละ นะครับ ก็ในส่วนของถัดมานะครับเรา ต้องเตรียมอะไรไปบ้างในการ service นะครับเพื่อนๆ service ครั้งแรกนะก็จะมีอยู่ใน คู่มือรถก็จะมีเอกสารมาให้2เล่มนะครับเพื่อนก็จะเป็นคู่มือการใช้นะเล่มสีดำ แล้วก็สมุดรับประกันคุณภาพนะครับเล่มสีขาวนะครับเพื่อน ตรงนี้ก็ต้องติดรถไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีการรับประกัน2 ปีนะ ครับเพื่อนๆ ก็หลังจาก เรา ต้องเตรียมอันนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งแหละเขาจะมีอย่างเช่นเราไปเข้าบริการแล้วก็จะมีการบันทึกอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสองเล่มนี้ต้องเตรียมไปด้วยแต่เล่มดำไม่ต้องเตรียมไปก็ได้หลักๆก็ต้องเป็นเล่มขาวนะเพื่อนต้องเตรียมไปนะ แล้วก็ ถัดมาการติดต่อศูนย์นะครับติดต่อศูนย์ถ้าเป็นในเคสของผมเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ปราจีนนะครับเพื่อนแล้วศูนย์เนี่ยค่อนข้างจะไกลนะเพื่อนก็จะมีใกล้ๆก็จะมีรู้สึกว่าจะระยองกับลพบุรีเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนตัวผม ช่วงตอนแรกผมก็กะว่าจะไปที่ระยองนะครับเพื่อนแต่ว่ามันเนื่องด้วยตอนนั้นอ่ะ ตอนที่ผมครบ1,000 โลพอดีเนี่ยมันช่วงโควิดนะในส่วนของระยองเนี่ยเขาก็เลยไม่ให้เดินทางไประยองในส่วนของพื้นที่แถวบ้านผมเนี่ยไม่ให้เดินทางไประยองนะก็ถ้าเดินทางไประยองก็ต้องกักตัวอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนผมก็เลยเลือกไปที่ลพบุรีนะ ก็ขั้นตอนการ ติดต่ออะไรเงี้ยก็คือก่อนจะไปเนี่ยผมก็ทำการติดต่อก็คือไป search ใน Facebook ในอะไรเงี้ยเพื่อที่จะหาเบอร์ของศูนย์ลพบุรีนะครับแล้วก็โทรไปจองคิวนะเพื่อนถ้าจองคิวเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วกว่านะส่วนตัวผมนะก็คือเราจองไว้ อย่างเช่นเคสของผมเนี่ยผมจองไว้ 10 โมงนะผมก็เดินทางจากปราจีนเนี่ยช่วงประมาณ ก่อน 8 โมงไปถึงนู่นก็ประมาณเกือบ10 โมงพอดีก็พอไปถึงปุ๊บก็ได้เช็คเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้มันเป็นประโยชน์ของการ จองคิวไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆโอเค
Okay.
แล้วก็ ในส่วนของค่าใช้จ่าย ในส่วนของ รันอิน เนี่ยมันก็จะมี ให้เราเลือกนะครับว่าจะใช้น้ำมันเกรดอะไรก็คือจะมีเกรดอะไรนะกึ่งสังเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์แท้นะในส่วนของผมเนี่ยผมจัดเป็นตัวสังเคราะห์แท้นะครับ ก็ในส่วนของ สังเคราะห์แท้กับสังเคราะห์ เทียมมันต่างกันยังไงก็คืออายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องนะครับในส่วนของสังเคราะห์แท้เนี่ยจะอยู่ได้ 12,000 โลนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นตัวสังเคราะห์เทียมเนี่ยมันจะ 6,000 กิโลเราก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมก็เลยจัดเป็นตัว สังเคราะห์แท้เลยนะครับเพื่อนๆในส่วนของ ค่าใช้จ่ายถ้าเป็นสังเคราะห์แท้นะครับที่ผมเปลี่ยนมาสังเคราะห์แท้รวมค่าบริการนะครับมันก็จะอยู่ที่ 2,222 บาทนะ อันนี้ก็แล้วแต่ศูนย์นะครับแต่ว่าที่ผมราคานี้อยู่ที่ศูนย์ลพบุรีนะครับสำหรับรถผมนะ แล้วก็ถ้าเป็น ในส่วนของตัวสังเคราะห์เทียมนั้นเพื่อนมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ไม่เกิน 1,600 นะ เท่าที่ผมไปได้ยินมานะก็ประมาณ 1,600 บาท นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับราคานะ แล้วก็แต่ว่ามัน ถึงแม้เราจะเปลี่ยนเป็นสังเคราะห์แท้นะครับเพื่อนๆก็คือเขาบอกว่าสังเคราะห์แท้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนน้ำมันอีกครั้งนึงเนี่ย 12,000 กิโลนะแต่ว่าเขาก็แนะนำว่า วิ่งครบ 6,000 โลก็ต้องเข้าไป เช็คระยะอีกรอบนึงนะครับก็คือเป็นเช็คพวกระบบต่างๆนะครับระบบไฟระบบอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อน แต่ว่าผม ก็จะคงจะไม่ไปหรอก 6,000 <laughs> ผมก็จะว่าจะไป 12,000 เลยนะครับเพื่อนๆก็เนื่องด้วยเพราะว่ามัน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไกลด้วยนะเพื่อนๆไป service ที่เนี่ย มี180 โลนะเพื่อนไปกลับก็300 กว่าโลแล้วผมว่ามันค่อนข้างไกลเลยนะครับเพื่อนก็ว่าจะ <coughs> ถ้าไม่เข้าข้างนอกก็ผมก็ว่าจะ นั่นแหละไปตอน 12,000 อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ ขั้นตอนการเขาเรียกอะไร service รันอิน นะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งออกรถใหม่มาอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ยอดวิวยอด sub ค่อนข้างจะตกแล้วนะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ฝากอีกทีหนึ่งแล้วกัน <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ